สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องปองปายสุขุสุคนมื้อนี้แม่ปลาสีผ้าไปหาเห็ดจ้ะตอนนี้เวลาอืมทุ่มครึ่งเดี๋ยวแม่ปลาเสียให้เบิ่งเวลาเนาะ หนึ่งทุ่มครึ่งค่ะ สิบเก้านาฬิกาจุดสามศูนย์ศูนย์ โอ้สามศูนย์
ทำไมขากูเย็นเย็น
ไป
<laughs> ทำไมมันเหมือนเขาอยู่
ทำไมขากูเย็นเย็นจังหรอก
หนาวบ่เอาทางให้ร้านที่ล่ะ เพื่อนร่วมทาง ไปทางเดียวกันเจ้าคือหัวไปหลายแต่เอ่ย ทั้งเสือทั้งผ้าโอ้
เอาเสือของบุนุ่งเสือแขนยาวจังไดยุงมันสิหาม
บ่มียุ่งดอก
หูได้จังใด
<laughs> ไปจ้าพี่น้อง ได้แล้วค่ะเฮ็ดดอกแรกพี่น้อง
อีกอันหนึ่งนะคะ
พี่ดอกหนึงน้ำทองแพ้ว่าดอกน้อยๆกุจุกิจิ
อุ้ยเฮ้ย
โอ้ยมีน้องด้วยนี่นี่ใต้ดินใต้ดินอุ้ยใต้ดินกำลังออกทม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 
ขอโทษขอโทษขอโทษ
ตัวนี้
เห็ดนางฟ้าไม่ใช่หรอ
เห็ดมะนาวค่ะลูก นี่เห็ดเพิงดอกนึงเพิงดอกนึง นี่ เอามะนาวก่อน
มันเหนียว
มะนาว เห็ด
ฝนเริ่มตกแล้ว
โอ้ยยุงกะกัดเลยสิเนี่ยคือว่าใน มันมียุงดอกคือวางสั่น <laughs> ไป
อืม ล้างตูมขึ้นโอ้ย สวยจ้า
เห็ดมันปลูกก็ออกเนี้ยนี่นี่นี่
ฟังฝุ่นกับซีมีได้ปลากูว่าแล้วเนี่ยไปย่างฟังฝุ่นน่ะเฮ็ดมันปูบอนเฮาย่างไอ้ บอนเฮาย่างไอ้ซุปปิโลนะ
โอ้ยอย่าเป็นขี้คุยถอดตำหนิก็แต่พามาปานแก่งๆกันยังบ่เห็นหุงแล้ว <laughs> ก็สิพาไปปลามืดๆมันสิได้เห็ดน้ำเขาบ่ล่ะ สองดอกสามดอกสี่ดอกนี่เลยเห็ดบักนาว
นู่นอีกนู่นอีกอันนึง โอ้ยกล้องเปียกแล้ว
โอ้ นี่มาดูดอกนี้มาดูดอกนี้
อันทำนี้ไม่เอาเห็นปะเหนียวเหรอ โอ้ยนอนกินเยอะแล้ว
อุ้ยตายตก
ตก นอนกินเยอะไหม เฮ้ย นี่มันมีอีกอันนึง
นี่ดอกนึง
มันชอบชุ่มชื้นเหรอมันมีมันตัวละเออ
โอ้ย
<laughs> ฝนตก
โอ้ยเห็ดลูกสาวออกเยอะอะ น้องแพรว่ามากหลายเด้อพี่น้องเห็ดนี่
เย้
นางมากเอาไปต้มน้ำปลา
ไม่รู้แหละแม่ทำยังไงแต่อร่อย
มาบ่แม่นบ่นี้ยับมาดูค่ะ
ใหญ่นะ
เอาดอกใหญ่จ้าวันนี้ได้ดอกใหญ่ก็ดอกกำลังแกงเด้อเอาเนี่ยงามๆใหญ่ๆเอา ไปให้แม่แบบนี้ไป
ของแม่ดาวเก็บหมดไป
ยังดอกหนึ่ง
ไปเก็บเอาหน่ะใต้ตัวนี้ก่อนอ่ะใต้ตัวนี้ก่อน
ต้นให้ดมเอานั่นล่ะ
นี่
แมงมุม
สองดอก
เสียม
สามดอก
ก็ตีอะไรกันนะ
เสียงผู้บ่าวเล่นกีฬา
นี่มีน้องยังกำลังจะเกิดอยู่เลย
ดอกนี่ ปฏิโทษปฏิทางกะละมังสาโท
โอ้ยคืองามคักเลยวะ
งามพักเนาะ
โอ้ย เอาไปแกงแกง
อู้ตาย
อุ้ยหัก
อู้
อุ้ยขา
ปานเห็ดปวกมึงเนี่ย
เนาะ
อืม
รออีกไม่เอี่ยนะมูนี่ละเจอปลามัน
โอ้ยกูเห็นสองดอก
ไปว่าไปว่าไปไทยไปไทยไปไทยนั่นไม่ได้
ไม่ ไม่เอาเลย
ไอ้กูทำเนี่ย
สี่ดอกสี่ดอกมามา สี่ดอกสี่ดอกเพวางามงามอุ้ยเดี๋ยวมามามาเอาไว้คนละดอกเอามึงเอาฟังนี่ก่อนฟังนี่
เอาฟังไหน
มึงเอาฟังนี่ก่อนฟังนี่
เอา
เอาคนละดอกอะไรกับคนละดอก
มาไปว่าไปว่าดูถ่ายสวยๆนะลูก ไหน
โอ้
ยดอกนี่แตก อู้มีดอกหนึ่งใหญ่เอาบ่
ว่าเอาไว้นั่นแหละดิ
เอาโลดมันสิตายห่วย
โอ้ย งามงาม
อยู่ตอนนั้น
ปาดไปเดาใช่ไปไม่ได้เอาเบิ่งข้างน้ำแท้
เอ้ยงามจ้างาม
โอ้ยเสียขาได้มันขามันใหญ่
เออฮะกัดตัดเอา ตามท้ามาปลาขี่เขาดีเด้อกินปลาขี่เขาดีแหละกินแซ่บคนน่ะดอกมันกำลังตูมหน่อย
เอาไว้เนี่ยตัวนี้
อยากจะ
เอาเลยพี่อีลาไทยเอาไว้เอาเลยเจ้าขออนุญาตไปเลาะทางอื่นค่ะ
เอาเลยไหมเอาเลย
อายุน้ำมันนี่แล้ว
ๆเออนะพยาบาลมันงามเลยเออมันแตกออกมาตัวนั้นมันกำลังแตกคือกันเนาะ
เออ ไปหาแม่แล้ว
ไปไปหาแม่ไปไทยแม่
ไปแล้ว
มาจ้าดอกนี่แห้งขาใหญ่ขาเงาเด้อมือนี่โอ้ยดอกนี่แห้งงามว่ะ โบ้เบิ่งขาจ้ะขาใหญ่ก่อนโตนะจ๊ะ
หัวอะไร
เออไป สวยจ้ะสวยดอกเล็กตัวใหญ่ขาใหญ่ตัวเล็ก โอ้
อันนี้เจอคนเดียวค่ะคนอื่นเขาอยากไปกันหมดแล้วแต่เจอ อุ้ยน่ารัก
เจอสองดอกงามๆนี่
สาม
สามติ
นู่นอีก
เออนี่ดอกหนึ่ง อุ้ยแมงบ่มาเอาขาใหญ่งามป่ะนี่
อ่ะอีกอันนึง เจอคนเดียว <laughs> เดินไปแล้วเห็นอะไร
สวยสวยสวย มันขึ้นไปถนนเลยติ
ขึ้นไปแล้ว
โอ้ ผมย่างไปทางหลังทีนี้อีกคือดอก เนี่ยดอกหนึ่ง
อืม
สวยสวยสวยดอกนี้ก็สวยไปว่า
หืมสวย
สวยดอกนี้หน่อยเอาดอกนี้ดอกนี้สีอุ้ยดอกนี้แห้งสวยว่ะอุ้ยดอกนี้แห้งสวยไปว่ะ
โอ้ยนี่สวย
มึงมามาเก็บไปยาแม่มึง
ไม่เห็นหรอก เขาจะดูแค่ตรงข้างหน้าเขาไม่ดู
มีคนเดินอยู่ตรงนั้น
อุ้ยหนอน
หนอน ตัดมันออกโอ้ยอันนี้อุ้ยอันนี้งามผล
อุ้ยสวย
ไปไป ดิอืมเห็ดตุปุอยู่เห็นมันคือคนเก็บแหละตุปุเออเออกูกำลังเอาเห็ดกับลูกมึงนี่ก็ได้ที่เปล่าว่ายังเดินอยู่เทิงอยู่ลุ่มพี่เขามีอยู่เนาะ
โอ๊ยไม่ออก อุ้ยนี่สวยนี่ก็น่ารัก
เห็นไหมเอี่ยอีหลามันบอกว่าแม่จะเหยียบแล้วว่าสันไงนั่นดอกนึงเก็บไหมพี่
เอาโลด
นี่นี่น้องแพ่ว่าเห็นพี่น้องอัน
อุ้ยมีหนอนกินแล้ว
แม่ป่าเกือบเหยียบบ่เห็นแม่มันมืดแม่
มืดอะไรสอ้ามี
เอา
เอ้ยเฮ็ดตังพอวออยู่เฮ็ดจุปุอยู่เห็นบ่เห็นบ่ว่างามคือหยัง
พูดอะ แต่ปนัดก็บ่อยากเห็นเขา
เออเฮ็ดจุปุ
อืม
ถ้ามันขึ้นมันจะขึ้นเป็นหมู่นะอันนี้เนาะ
อืมมีอีกบ่
ขาวตัวทำไมมึงเจอแล้วเหรอโอ้ยงามได้งามบ้างเนี่ย
สวย อีกอันหนึ่งอยู่นู่น
ไปถ่ายมึงสิถ่ายวิดีโอติ
ถ่ายวิดีโอ
โอ้ตัวนี้ก็งามคือกันโอ้ยพวกนี้คุณบูตัวนี้งามว่ะไปไปถ่ายแม่มึงมันนี่นะ
ขามันเด้อ
อุ้ยไส้เดือน
ท่ายละบ่
ถ่ายแล้ว
ตกใจใส่เดือน <laughs> ตกใจใส่เดือนน้ำลูกขาบอกยางไงเลยพี่
อุ้ย อุ้ยสามตัวไส้เดือน
ฝนมันตกไส้เดือนมันขึ้นลูกเอาไปตกป่าเนาะ
เอาไหมล่ะแต่มีที่ตกไหมอ่ะ
ก็อึดหมองตก
เราเนมิตกได้มั้ง
งามบ่พี่น้อง
งามมากแล้วไส้เดือนก็เลื้อย
ฉัน เราใจกัน
มีดูไส้เดือนดิ
จะ
ใส่แดนไปใส่แดน
ยืนยัน กำลังแตกขึ้นมากำลังสวยเห็นไหมดูสิขาวปั้วเลยกำลังแตกขึ้น
สวย
เอาดอกนี้ก่อนโอ้ดอกนี้ขาใหญ่งามเด้ง
ไม่ดาวได้เยอะนะ
สองดอกเห็นไหม
เย่ไหนจองจองมาทำไมตัวเอง
ตาบ่เห็นหูกับเขา
โอ้มึงแน่น่ะมันพับคอลงไปผัวอันนี้น้อยให้เป็นตาแสบโอ้ยหักซ้ำผู้ใดมาเหยียบบุแหละโอ้อันนี้ดอกคูแพรวะนี่ดอกคู
ฝาแฝดเหรอ
เออเฮ้ยลูกฟ้าแฝด นี่เห็นดอกนี่แล้วงานดอกแดกโอ้ย ดอกนี้ไงงามว่ะ
แม่ไม่ได้เลยดีเดินหนี
มันไปแล้วไปไปไทยไป
แล้ว
ไป
แม่จองไว้นะคะ มาเก็บ เห็นเขา อุ้ยขาใหญ่อะแม่ มาเก็บได้ปะ เออ อู้หู มีอยู่หนึ่งมีอย่าเพิ่งเลย
นี่ดอกหนึ่งขาบักอย่างใหญ่
ยุงกัดหลัง เห็นไหมยุงตอมหมดเลย นอนเยอะจังเลยอ่ะ
ไป
มามามาพี่มีหลายเด้อมีดอกขาว
นี่ตรงนี้อีกเอาไหม
ๆมาแม่อันนี้นี่
นี่
อืม
ตัวเองมาทำไม
มา มาเก็บให้ลูกไทยปะ
เอาคู่ว่างไว้คือเขาบ่นี่คู่จองไว้บ่
บ่
ใส่เดี๋ยวนี้เห็ดเลยว้าวคืองามแต่อีเอ่ย
งามมันดอกขาวๆ
ป๊าดนี่ดอกนี่ดอกนี่อุ้ย
เขามองเขามองทำอะไรกันวะ
มาเก็บเอาไหมพี่
เก็บแล้วแม่กูได้หลายแล้ว
โอ้เอ๋ในพ่อก็เปลี่ยนชื่อนี่เอาไปฟ้าคือบ่ไทยให้เบิ่ง
อ่ะ
เนี่ย อุ้ยดอกงามแต่แม่เอ๋ยอันดอกนี้ให้แม่ดาวนี่
มา แม่ดาว
มันออกกลุ่มเดียวอยู่นี่มีเท่านี้ล่ะ ประมาณสี่ห้าดอก
เอา
ตรงนั้นได้
อันนี้ให้แม่ดาว
ต้องมองดีๆดูดอกขาวๆเห็นบ่
นี่ให้แม่ดาวเอา
เอาใส่
เอาแม่เอาทำไมกับควงมาไหม